กล่องเลยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับชายชายโดเน็ตกินให้อ้วนตายนะวันนี้เราอยู่ที่ริมชายแดนไทยเมียนมานะ แต่ว่าคนพม่าชอบเรียกพม่ามากกว่าเนาะอ่า
ข้าวกล่องเนี่ย
เป็นผัดสองเลยเนาะอันนี้เป็นผัดสอง
ผัดสองครับผัดสองครับพี่
ผัดสองนะ
อันนี้ อันนี้สองกล่องใช่ไหม
สองกล่อง
ครับ
นี่โอ้เขาใส่เต้าหู้เยอะมากนะ
ใส่ซอสได้นะ
โหยโป๊ะก็จะมีกุ้งนะแล้วก็จะมีไข่ ไข่ก็โอ้โหให้เป็นลูกเลยอืมอันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับผม
นะครับ
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ผมเพิ่งจะเกือบสองปีครับพี่
อ๋อเกือบสองปี สูตรของเราเองเลยไม่ได้มาจากที่ไหนเลยใช่ไหม
ได้ครับ
อืมนี่ดูนี่คือซอสเขาอืมทำคล่องมาก อ่า ดูแล้วไม่พอเส้นเพิ่มอีก อันนี้ก็น่าจะเป็นผัดไทยเส้นจันทร์เหมือนกันเนาะอืมถั่วงอกลงแล้ว โอ้โห ร้านนี้ให้เยอะมากครับสี่สิบห้าบาท ไปแล้ว คือร้านขายตลาดนัดเห็นอายเลยนะเนี่ย
นี่นะแบบโอ้โห
อืมเอ้ยสังเกตที่เขาจะ
แต่ควงควงกระทะ
จะควงกระทะไม่ไอ้เส้นมันจะหมุนไปเรื่อยๆเออ
อ๋อเส้นเออเส้นเส้นมันจะหมุนนะ
เออภาษาเนี่ยเรียกอะไรมันหมุนหมุนอย่างเงี้ย
อ่าเรียกเรียกเหยาครับ
นี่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 
เหยา
ครับ
เป็นภาษาจีนเลยป่ะ
ครับ
อ๋อเหยานะเออ
เหยาไว้เส้นมันไม่ติดกันครับ
นี่ดู อ๋อเหยาเส้นจะไม่ติดกัน สีนี่ยังสวยแล้วนะ ไม่พอ นี่ใส่สีนี่อีก อืม โอ้หนึ่งกล่องเท่ากับสองกระบวย
ครับผม
เล็บก็แล้วก็จะมีสูตรของเขาเลยแบบ ไม่ต้องกลัวเลยว่ารสชาติจะเพี้ยนเนาะเราจะรสชาติเท่าๆกันแทบทุกกล่องนะนี่โอ้นี่สีสวยแล้วพี่น้องป้า
หนึ่งจาน
นี่มีหนึ่งกล่องกับหนึ่งจาน
โทษนะครับ
ครับผม นี่ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายนะฮะเขาเคยมีผัดไทยไฟนรก
อันนี้อันนี้
ไฟแดง
ไฟแดง
ไฟแดงไม่ใช่อะไรอยู่แยกไฟแดง
ครับอยู่ใกล้ๆไฟแดงเนี่ย
ดูใกล้ๆไฟแดง
เขาเรียกว่าใบอะไรนะใบอารมณ์ดีเหรอเรียกใบอะไรอาราเดียอ๋อ อ๋อไอ้ไอ้นี่เป็นผัดไทยเฟรนช์ฟรายเหรอครับ
ครับไม่ไม่ไม่เป็นชายครับพี่ ตั้งเองครับทำเองครับ
อ๋อ อ๋อทำเอง
ไม่เป็นของพี่เขาเลยดูรูปอ่ะ
อ๋อ
รูปพี่เขาเลย
อ๋อพี่ก็ใส่แมส
ใส่แมส
ก็เลยไม่เห็นหนวด
ครับ ตรงนี้เมียบอกให้โกนหนวดหน่อยครับ
อีอ๋อเป็นของเขาของพี่เขามีซอสสำเร็จ
ได้ครับ
อืมขายซอสได้ไหมครับ ถามจริงๆขายด้วยเหรอ
ไม่ครับ
นึกว่าขายซอสด้วย
ถ้าถ้าถ้าอนาคตมีคนอยากได้อะ
เออ
ก็ติดต่อมาครับ
ติดต่อมาแล้วกันนี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้ให้เหมือนเดิม
นี่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใส่เบอร์ให้
ได้ครับ
เออ
ในการมองเห็นดูแลดวงตาอย่างง่ายๆได้ทุกวันสั่งซื้อตอนนี้เลยที่
อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
ธรรมดา 45 ครับ
อ๋อธรรมดาสี่ห้าพิเศษ
ถ้าเป็นกุ้งถ้าพิเศษ 55 ครับ กุ้งสด 65 ครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้โหหนึ่งกับห้าได้สองกล่อง นี่อ๋อนี่เป็นกุ้งสดก็จะเป็นหกสิบห้า
ค่ะ
อ๋อ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบ
พี่เดี๋ยวจะผัดต่อใช่ไหม
ครับ
เอาแบบ
ถ่ายรูปเหรอครับเอาว่าไง
อ๋อจะใส่ถั่วให้เลย
ค่ะพี่
อ๋อ
ไม่ได้ผัดนะ
ไม่ได้ผัด
ไม่ชอบ
บางคนก็จะเขี่ยออกเนาะ
ใช่ค่ะพี่
แต่ถ้าเป็นผมอะพี่เอาสองช้อน
ได้ค่ะพี่
ได้ นี่เขาก็จะมีเครื่องเคียง มีน้ำส้ม มีพริกนะให้นะ
มะนาวค่ะมะนาว
มะนาว <laughs> บอกบิดอีกไม่ใช่ถอดแว่นไม่ได้ดู <laughs> คือกินผัดไทยมันต้องมีมะนาวเนาะ
เข้าไปเลยดูดซึมได้ไวไม่มีคอเลสเตอรอลและน้ำตาลสั่งซื้อราคาพิเศษได้ที่แอปคุณซึ่งหรือ Search Real You Official Store
อืม
โอ้บอกแล้วร้านนี้ไม่ธรรมดา
เออ ดีนะเต็นท์สูงเนาะ
ไม่หมดแล้วครับแขน
ไม่มา
ขนแขนไม่มีแล้วครับ
ดีไม่ต้องโกน
ครับผม
ไอ้ที่ไอ้ที่ใส่แมสไม่ใช่นะด่วนไหม
เหลือแต่ตอแล้วตอนนี้
เรื่องต่อละ
อ่านี่หยอกเล่นนะพี่นะ
เออ
ครับ
โอ้ยเป็นร้านแบบไทยที่แบบสุดยอดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรสชาติเราต้องซื้อไปชิมอีกรอบหนึ่งนะ คือคงเข้มข้นนะเพราะว่าดูซอสที่เขาใส่เยอะมากเลย บางร้านนี่เขาก็ได้แค่ความอร่อยคือเผ็ดเปรี้ยวหวานแค่นั้นเองอะอันนี้อาจจะไม่ต้องเติมก็ยังได้เลยเนาะ
นี่อันนี้เป็นซอสสำเร็จใครสนใจพี่บอกโทรหาโทรมาแล้วกันนะครับ
สำเร็จ อ่า อืม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้ว
จากทีแมนฟาร์มาซูติคอลอาหารแมวบัสโฮลิสติกเรน
โอ้จานเดียวเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้โห เยอะมาก
เท่าไหร่นี่
สี่ห้าบาท
เอาผมผมผม.